มา มากา มา มา มาจอ มา มา มากา มา มา มาจอ เธอคนนั้นทำไมมาเดินคนเดียวข้างถนน เขา
หมากาพย์หมาจรวันนี้ตอนเยี่ยมบ้านมายา
คนนั้นที่ควรดูแลเธอดัน
ตามไปดูมิตรภาพอันอบอุ่นระหว่างคนเลี้ยงกับน้องหมาพิการ
อะไรจะมีแต่เธอ
เรื่องราวจะเป็นยังไงติดตามชมกันเลย
ใจเพราะว่าเธอเป็นแค่หมาบางไม่สบาย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับกลับมาเจอกันอีกแล้วกับหมากับหมาจรนะครับอยู่กับผมโกเอ็มผู้ชายหัวใจหมาวันนี้นะครับเซฟเอ่อพิงกี้สวัสดีด้วย แหมวันนี้มากับพิงกี้นะครับวันนี้ผมมีนัดกับ เซเลบตัวหนึ่งนะครับนะครับก็เป็นเป็นเซเลบที่มีเรื่องราวความน่าสนใจอยู่ เยอะเลยนะครับแล้วมีความน่ารักมากด้วยนะครับสำหรับน้องตัวนี้นะครับแหมก็ยังไม่บอกว่าเป็นใครนะครับตอนนี้ผมมาอยู่ด้านข้างบ้านแล้วครับเดี๋ยวจะไปตามหากันดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ผมก็มาถึงน่าจะเป็นหน้าประตูบ้านน้องเขาแล้วนะครับน้องกิต ชื่อน้องกิตครับเจ้าของ นี่
อ่าพี่เอ็มสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ น้องกิตใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
นี่นะครับคือคุณแม่ของน้องนี่
มายา
มายานะครับวันนี้คือเซเลบที่ผมมาหาคือน้องมายาที่ต้องพาพิงกี้มาด้วยเพราะว่านี่ครับเป็นเพื่อนร่วมชะตากรรมเดียวกันนะครับตองแต่งตองแต่งเหมือนกันแต่ของมายานี่เดี๋ยวเราจะไปคุยกับน้องกิตนะครับว่าที่มาที่ไปของน้องมายามาเป็นมายังไงครับนี่กี่ปีแล้วเนี่ย
ปีกับห้าเดือนค่ะ
ผมติดตามน้องเข้ามาสักพักนึงนะครับแล้วก็เห็นถึงความน่ารักหลายๆอย่างทั้งตัวน้องกิตด้วยนะครับที่แบบว่านี่ก็เป็นนักศึกษาอยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นะแล้วก็ต้องแบบว่าสละเวลามาแบบเอาแบบดูแลเอาใจใส่น้องมายานี่ก็เดี๋ยวเรามาหาที่นั่งพูดคุยกันดีกว่าว่าการเลี้ยงมายาเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับ
เนี่ย เดี๋ยวมานี่มา
วันนี้พิงกี้จะมาทำความรู้จักกับมายาด้วย
มา
นี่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 
มามา
นี่ตอนนี้เราได้มุมดีๆเพื่อนั่งคุยกับน้องกิตแล้วก็น้องมายาแสนสวยแล้วนะครับ ไอ้ตัวผู้ตัวเมียเนี่ย
ตัวเมียค่ะ
<laughs> หน้าตาเหมือนหมาตัวผู้นะครับน้องมายาเนี่ย
มายาดม
ก็พยายามจะให้เขานั่งอยู่นิ่งๆด้วยการเอาเนี่ยครับเพโตโทมาดจิเนี่ยของผมเนี่ยรอนะครับก็ ข้างหน่อยนึง
เนี่ย
ไม่เป็นไรอ่ะอ่ะครับแล้ว
กินแล้ว
ก็สำหรับมายาเนี่ยครับเรามาถามน้องกิตดีกว่าว่า เลี้ยงมานานแค่ไหนแล้วเนี่ย
เลี้ยงมาเอ่อปีกับสี่เดือนได้ค่ะ
ปีกับสี่เดือนแล้วเรียกว่าเลี้ยงตั้งแต่ตอนโอ้โห
ค่ะ ตอนเดือนหนึ่งเองค่ะ
เขาพิการยังไงบ้างอะครับ
คือที่จริงเขาจะไม่มีนิ้วเท้าสี่ข้างค่ะแต่ว่าขาหน้าจะพอมีนิดหน่อยแต่คือจะงอกมาแบบผิดรูปอะค่ะ แล้วก็ตัวข้อสะโพกก็คือจะเสื่อมแล้วก็บิดผิดรูปอะค่ะ
ก่อนหน้ามาเจอมายาเนี่ยน้องกิจแบบเลี้ยงหมาหรืออะไรอย่างงี้มาบ้างปะเคยเลี้ยงสัตว์มาก่อนปะ
ก่อนหน้าเจอมายาเลี้ยงเลี้ยงหมามาเยอะค่ะเลี้ยงมาหมดทั้งหมาไทยหมาฝรั่งหมาเล็กเลี้ยงมาหมดเลย
แล้วเคยเลี้ยงหมาพิการมาก่อนมั่งนี่มะ
หมาพิการไม่เคยค่ะ
นี่คือมายาตัวแรกครั้งแรกเลยใช่ไหมอยากให้กิจเล่าที่มาที่ไปก่อนได้เจอเขาอะว่าไปเจอมาได้ยังไงอะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ อืมคือตอนแรกอะหนูจะเลี้ยงไซบีเรียนค่ะก็เลยหาหาซื้อหาตามฟาร์มหาตามอะไรอย่างเงี้ยหาข้อมูลแล้วอยู่ดีก็ไปเจอเพจเพจหนึ่งที่เขาเป็นฟาร์มไซบีเรียนค่อนข้างใหญ่นิดนึง
อืม จะอ่า อืมอืม อืมอืม
เขาก็ประกาศว่าเออมีน้องหมาสองตัวนะที่มันพิการ
มีพี่น้องด้วย
ใช่ค่ะมีพี่น้องมาสี่ห้าตัวค่ะแต่ว่าที่เป็นพิการหนักก็คือสองตัว
ใช่ไหม เป็น อ๋อเดี๋ยวก่อนนะแล้วเรารู้ข้อมูลไหมว่ามันทำไมมันถึงพิการอ่ะ
ตอนจากที่ไปถามเขาเขาก็บอกแค่อย่างเดียวค่ะว่ามันเกิดจากพันธุกรรมแต่หลังๆจากที่เรามาหาข้อมูลมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเกิดจากการ inbreed อะค่ะ
อ๋องั้นโอ้โหใช่เลยนะฮะก็ น่าจะเป็นเรื่องของการ เนี้ยบางทีพ่อแม่หมา เอาลูก
เอาลูก
มีผสมพันธุ์กับลูก
ใช่ค่ะ
พอออกมาเนี่ยในเรื่องของอันนี้พี่ก็เคยได้ยินมาเหมือนกันในเรื่องของสุขภาพร่างกายเขาในเรื่องของการแบบ
ค่ะ
สอนหรือแบบแบบสั่งให้ทำอะไรบางทีมันอาจจะยากในเรื่องของพวกหมาที่มัน inbreed
เพราะบางที inbreed บางเจ้าเขาจะบอกว่ามันจะทำให้สวยกว่าหมาแบบข้างนอกนอกสายค่ะคือเอาสายเดียวกันมันจะสวยแต่ว่ามันก็ต้อง inbreed จน breed มันนิ่งอะค่ะ เนี่ยมันก็จะเกิดอย่างเงี้ยเยอะ
ยากไหมอะกับการเลี้ยงหมาพิการ
อืมถ้าเอาจริงๆมันก็ไม่ยากนะคะพี่เอ็ม
เดี๋ยวก่อนอย่างอย่างพิงกี้อย่างเงี้ยฮะอันนี้คือ
เขาก็ อ่ะพิงกี้จะขับถ่าย
เออใช่มีปัญหาเรื่องขับถ่ายของมายาเนี่ยเป็นอะไรบ้าง
อืม มายาเขาขับถ่ายได้ปกติค่ะเขาจะมีปัญหาหลักก็แค่การเดินเดินของเขา ซึ่งบางทีแบบไปเดินตามพื้นปูนอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนเด็กๆมายาจะเป็นแผล เป็นแผลที่เท้าค่อนข้างเยอะค่ะเพราะว่าถุงเท้าใส่ปุ๊บในเมื่อมันไม่มีอุ้งเท้าค่ะมันก็เลยไม่มีแบบตัว curve ออกมาเพื่อรับถุงเท้ารองเท้าอะค่ะ แต่พอเดี๋ยวนี้พอสักพักวิ่งไปวิ่งมา กลายด้านกลายเป็นอุ้งเท้าไปแล้วค่ะ
แล้วนี่ใช้ชีวิตด้วยกันมานี่เป็นยังไงบ้างครับทำอะไรกับปกติกิจกรรมหลักๆกับมายานี่มีอะไรบ้างอะครับเวลาเลี้ยง
กิจกรรมหลักๆเล่นบอลค่ะมายามชอบเล่นบอล
เล่นบอลเนี่ยเหรอ
ใช่ค่ะ
ก็คือเล่นยังไงอ่ะ
ก็โยนมันวิ่งวิ่งวิ่งไล่หมดค่ะ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนี่คือความสามารถของเขาเลยใช่ป่ะ
ขอมือก็ได้ค่ะพี่เอ็ม
ขอมือเหรอ
ได้
เดี๋ยวลองขอมือให้ดูหน่อยดิ
แต่มันต้องมีขนมรอ
You're here tonight.
แม่เขาเออ
โอ้โหเฮ้ยขอมือได้จริงๆด้วยนะครับ ขอมือกุดๆของเขาเนี่ย เออ โอ้เก่งมากเลยลูก
And I will stand by you forever. You can take.
นี่เห็นไหมว่าหมาพิการเนี่ยก็ยังฝึกสอนยังเล่นกับเขาได้เขายังมีความเชื่อฟังนี่ถือว่าเขาเชื่อฟังเราดีป่ะ
เชื่อฟังดีค่ะปกติไซบีเรียนจะซนแบบรื้อบ้านพังอะพี่เอ็มแต่มายาไม่ค่อยเป็นจะเว้นกัดประตูบ้าน
อื
มันก็โอเค
เวลาออกไปข้างนอกต้องทำยังไงบ้าง
เอ่อครั้งแรกที่เอาออกไปเลยจะเป็นงานหมาค่ะพี่เอ็ม
อืม
แล้วไม่มีวีลแชร์นะคะแต่ว่ามายามันก็อย่างที่พี่เอ็มเห็นคือเขาจะวิ่งได้แต่แค่จะแปลกๆหน่อยแล้ววันนั้นเอาไปแล้วแบบคนแบบบางคนแบบเฮ้ยพิการออกมาจากบ้านทำไม
อืมอืม อืม
ออกมาทำไมอะไรเงี้ยบางคนแบบมองแบบผีพิการเดินเข้าไปใกล้เขาแบบหลีกเหมือนแบบมันเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้
เฮ้ยมีอย่างนี้ด้วยเหรอเจอด้วยเหรอ
จริงจริงพี่เอ็มทั้งที่หนูคิดว่าเฮ้ยมายามันสภาพไม่แย่นะ
เออ
สภาพมันไม่แย่มันไม่ควรจะแบบ
น่ารักออก
หยีขนาดนั้นเลยเหรออะไรเงี้ยช่วงนั้นโคตรท้อเลยพี่เอ็มแบบเอ้ยไม่ไหวแล้วทำไมแย่อะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ย
อืม เฮ้ยผมว่าเท่ดีออกนะครับหมาพิการแล้วก็แบบว่าจริงๆแล้วด้วยสภาพรวมๆสุขภาพร่างกายเขาเนี่ย
ดีดีหมดเลยค่ะ
ดีหมดเลยนะเกิดไปแค่เป็นเรื่องของขาที่อาจจะมีปัญหาแต่ว่าแล้วก็แล้วเราทำยังไงอะหลังจากนั้น
ก็เลยคิดว่าเอ้ย มันเอาจริงมันไม่ได้แย่นะแต่การที่แบบพามันเขาออกไปข้างนอกค่ะเพราะเขาก็ต้องมีสังคมบ้างเพราะจะอยู่แต่บ้านมันก็แบบไม่ได้ออกกำลังกายไม่ได้เจอหมาตัวอื่นเลยอะไรเงี้ย
อืม อืมถูก นอกจากไปตามงานที่ไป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 เล่นกันแล้วมันมีไปเที่ยวเล่นที่ไหนกันอีกหรือเปล่า
ค่ะ เคยไป ทะเลมาค่ะครั้งแรกไปครั้ง
อ๋อไปทะเลมาแล้วด้วยเหรอ
มีพี่ใจดีคนนึงในเพจอะค่ะเขา
อ๋อ อ่าฮะ
ส่งทริปมาให้ไปทะเลพร้อมแบบออกค่ารถค่าอะไรให้หมดเลยเพราะเขาอยากให้มายาได้ไปทะเลบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
โอ้นี่ครับก็ได้ไปเที่ยวทะเลมาด้วยจริงๆหลายๆท่านนะครับเลี้ยงสุนัขเลี้ยงหมาเนี่ยครับก็อยากให้พาไปเที่ยวทะเลกันบ้างพาไปในที่แบบว่ามันมีพื้นที่ให้วิ่งได้มีอากาศที่มันบริสุทธิ์นะ
ใช่ค่ะเพราะว่าที่ไปเนี่ยทะเลมันจะเป็นแบบเหมือนเป็นทะเลส่วนตัวเลยค่ะพี่เอ็ม
อืม
หาดกว้างๆแทบไม่มีคนเลย แล้วที่พักเนี่ยเขาก็จะให้น้องหมาไปได้ คนก็จะพาน้องหมามาเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อะไรที่มันทำให้กิจแบบเออประทับใจแล้วก็แบบเฮ้ย เพราะมันก็มีหลายคนที่แบบโอ้ยหมาพิการจะเลี้ยงยังไงอ่ะมันไม่แบบ ยากหรือเปล่าไม่มีข้อมูลอะไรอะไรที่ทำให้กิจแบบเกิดแรงบันดาลใจในการที่จะเลี้ยงหมาพิการสักตัวหนึ่งเนี้ย
เออหนูก็คิดว่าถ้าเกิดหมาปกติทั่วไปเนี่ยเราไปหาได้ทั่วไปเลยไปซื้อไปอะไรมันหาง่ายมากอะพี่เอ็มแล้วหลายๆคนก็พร้อมที่จะให้โอกาสเอาไปเลี้ยงอ่ะ
อืม
แต่หมาพิการมันน้อยคนที่เขาจะแบบเฮ้ยเปิดโอกาสรับนะเพราะมันแบบพิการต้องเลี้ยงดูยากหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยให้โอกาสเขาดีกว่า
เธอคนนั้นทำไมมาเดินคนเดียวข้างถนน เขาคนนั้น
ช่วงหน้าใส่รถเข็นใหม่แล้ว มายาจะวิ่งปรือไหมนะ ไปดูกันดีกว่า
อะไร หัวเดียวกับสี่ขาจะทำยังไงกันดีไม่มีใครสนใจเพราะว่าเธอเป็นแค่หมาบางไม่สบายบางก็พิการโก๋เอ็มมาเห็นก็เลยสงสารเป็นเรื่องเป็นราวอย่างกับนิทานอภิมหามหามามาหมากาพย์
อืม
Good life with the good vibes. Brethren is your brethren, sister is your sister. Everyone want to make it, but if I want piece of bread, yo make we break it. Good life.
มีเรื่องราวอะไรที่แบบประทับใจในตัวมายาบ้างอีกปะเลี้ยงมาปีกว่าแล้วอย่างเงี้ยแบบอะไรที่มันทำให้เราแบบโอ้ ซึ้งอะอะไรอย่างเงี้ย
ล่าสุดพาไปวิ่งมาราธอนมาค่ะ
เฮ้ยฮะอย่างเงี้ยเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
แล้ว
ใส่วีลแชร์วิ่งมาราธอนทำบุญ
เหรอแล้วเป็นไงบ้างอะ
คือทุกคนก็บอกว่าเออน้องวิ่งไหวไหมอะไรเงี้ยจับใส่รถไหม วิ่งไม่หยุดเลยค่ะพี่เอ็มเข้าเส้นชัยเขาตอนแรกเวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งมายารู้สึกจะเข้าไปประมาณตอนชั่วโมงครึ่งเลยไปนิดนิดนึง
ตอนนี้วิ่งเข้าเส้นชัยด้วย
ใช่ค่ะห้ากิโลเลย
แล้วตัวอื่นๆเขาพิการด้วยป่ะในการแข่งขัน
ไม่ค่ะมีมายาตัวเดียวเลย
เป็นตัวเดียวเลย
ใช่ค่ะ
โอ้สุดยอดมากเลยนะครับ
มันเป็นงานวิ่งมาราธอนที่แบบคนกับหมาร่วมกันแล้ว
อ่ะ
สะสมไมล์เอาไปแลกเป็นอาหารหมาเพื่อเอาไปทำบุญค่ะ
อืม ในงานนี่ตัวเดียวเลยที่พิการ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ เดี๋ยวก่อนใช้รถเข็นอยู่ใช้มานานแล้วด้วย
ค่ะ ใช้มาประมาณครึ่งปีได้แล้วค่ะ
ครึ่งปีแล้ว
ค่ะ
ก่อนหน้ามาแอบเมาส์กับน้องกิตว่ารถเข็นเราเนี่ยมันเริ่มจะเหมือนยังไงมีปัญหา
มันมีชำรุดค่ะมีเหล็กตัวเหล็กหลุดตัวลูกปืนในล้อมันพังค่ะเพราะว่าเจ้ามายาซิ่งซิ่งแรงอยู่เหมือนกันชน
ตั้งแต่ตอนไปมาราธอนหรือเปล่าหรือว่าไปพังตอนไหน
หลังหลังจากมาราธอนสักพักอะค่ะ
อืมงั้นไม่ต้องห่วงเลยครับน้องกิตไปไหนเดี๋ยวก่อนวันนี้มีของมาฝากด้วยก็คือเป็นรถเข็นสำหรับสุนัขพิการเนี่ยแหละครับก็
ไม่ได้ อันนี้นะ
Good Life นะครับผู้ใหญ่ใจดีของผมวันนี้ก็ได้พูดคุยกันเรื่องมายาแล้วก็เกิดความประทับใจด้วยเหมือนกันก็ใจดีให้มาอีกอันหนึ่งให้มายามาใช้ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับ Good Life เบอร์โทรศัพท์อะไรนะ เบอร์โทรศัพท์
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์ เก้า สองนะครับ
สองเก้าแปด
สอง เก้า แปด
เจ็ดแปดห้าห้า
เจ็ด แปด ห้า ห้าครับเตรียมการกันมาดีมากนะครับทีมงานเรานะครับมาตรงนี้เลยครับอ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูของขวัญเดี๋ยวผมไปเอามาให้น้องมายาก่อนแล้วลองมาใส่ดู นี่มาถึงบ้านเลยนะครับวันนี้ Good Life ให้มาแล้วหนึ่งกล่องนะครับสำหรับ รถ สำพิการสำหรับสุนัขพิการนี่นะฮะเดี๋ยวผมจะมาลองให้น้องกิตลองใส่ มันน่าจะอยู่ในความสูงเท่าไหร่น้องกิตลองวัด
น่าจะลงอีก
ดู
ช่วงนึง
เนี่ยครับมันจะยืดหดได้นะครับมีแบบสามข้อปึ๊บ ตอนนั้นนะปึ๊บ ประมาณนี้ป่ะ
น่าจะอยู่ประมาณนี้ค่ะ
นะครับ ด้วยสาเหตุที่มายา เหมือนเหมือนหมาโหลดนะครับเพราะฉะนั้น <laughs> มันจะไม่ใช่ความสูงของไซบีเรียนทั่วไปมันจะเหมือนโหลดเตี้ยหน่อยก็น่าจะประมาณข้อนี้เนาะ
เตี้ยกว่าหน่อย
ผมเคยใส่แต่ของพิงกี้นะครับอันนี้มันเป็นอันใหม่สำหรับหมาโตนะครับ
มันต้องขยายนิดนึง
ก็ ต้องเลื่อนสายปรับสายนิดนึงแต่ว่าขั้นตอนดูแล้วรวมๆเนี่ยไม่ยากเลย
รัดคอไปปะวะ ข้างบนอ่ะ
ในช่วงของการของรถนะครับที่มีการยืดหดมีตรงตัวตัวเมนหลักตรงข้อต่อกับล้อกับตัวรถแล้วก็ที่ตัวรถก็ยืดเข้ายืดออกได้ด้วยเหมือนกันนะฮะ
อ่ะ อันนี้เอาไว้ใส่
ก็ถือว่า Good Life ได้ออกแบบดีไซน์มาสำหรับ
ขาสำหรับหมาที่ขาหลัง ขาหลังใช้งานไม่ได้อ่ะ
สุนัขพิการได้ใช้งานได้ดีจริงๆนะฮะ
ใส่ผิดรู
ก็น่าต้องใช้ตัวช่วยหน่อยนะครับว่าจะโชว์ให้เห็นว่า มายาวิ่งกับรถเข็นได้หรือเปล่ายังไงเดี๋ยวใช้บอลล่อนะมันกิดบอก
เนี่ย
ยังไงอ่ะเครื่องเลยเหรอ
เครื่องค่ะแต่อยู่ที่ว่ามันจะไปไหมตอนเนี้ย
เครื่องไปไหนอ่ะ อ่ะไปแล้วล่ะมั้งเนี่ยอ่ะมายาไปหนึ่งสอง
แหมแหมอากาศ
ไปอ่ะ
ไปเร็วไปเร็วไปบอลอ่ะเอาชนชน
โอ้โหโอ้โหโอ้โหเอาติดติด โดนสิงมาสกัด ก็ ถือว่าใช้งานได้ดีเลยนะฮะเพราะว่าใส่ปุ๊บเนี่ยอย่างพิงกี้ที่ผมเคยลองนะฮะตอนนั้นก็ใส่ปุ๊บยัง กะเก้กังกังงงๆนะแต่มายานี่ก็คงจะถือว่าผมว่าน้องกิจก็น่าจะพาไปแบบว่าไปเที่ยวบ่อยไปได้ออกไปเดินได้อะไรบ่อยเนี่ยครับดูเขาแบบคุ้นเคยกับรถดีเลยนะครับใส่ปุ๊บก็เดินปั๊บเลยครับยังไงใครเลี้ยงหมาพิการนะครับก็แบบว่าใช้รถพวกนี้แล้วก็เหมือนพาเขาไปเที่ยวไปเดินออกกำลังกายเป็นเหมือนกับบำบัดด้วยครับแบบกายภาพบำบัดไปในตัวนะครับก็ลองของ Good Life แล้วก็โอเคนะวิ่งปือใช้ด้านใช้การได้อยู่
ใช้ได้อยู่
อ่าแต่ว่าเนี่ยพอมายืนปุ๊บเห็นเลยนะครับท่านผู้ชมชัดเลยว่าเออขาของเขามีปัญหาจริงๆในเรื่องของมันกุดนะฮะใช่ปะ
มันกุดค่ะ
แล้วตอนแรกเห็นบอกว่าการเลี้ยงดูที่เขาแนะนำมาก็คือให้เลี้ยงแต่ใน
ในกรงค่ะไม่ต้องออกมาข้างนอกเลย
โอ้ ซึ่งซึ่งกิจรู้สึกว่ามันไม่ใช่แล้วล่ะ
ไม่ใช่ค่ะเพราะมันคงแย่แย่กว่าเดิมอะไรเงี้ย
อืม อืมงั้นก็แสดงว่าไม่จริงเลยที่จะบอกว่าปล่อยให้หมาที่พิการอย่างเงี้ยอยู่แต่ในกรงหรือในบริเวณที่กัก กักบริเวณเขา
ใช่ค่ะเพราะเขาจะไม่ได้ใช้แรงไม่ได้ออกกำลังกายอะไรเลย
อืมอย่างพอพาออกมาอย่างนี้แล้วได้ออกมาเดินแล้ว เห็นกิจบอกว่าเหมือนเท้าเขาก็จะเหมือนแบบยังไงนะ
ไม่มีอุ้งเท้าค่ะ
อ่า
ทั้งสี่ข้างเลยแต่ว่าตอนเล็กๆเนี่ยก็คือเราก็จะพาออกมาแบบวิ่งหน้าบ้านซึ่งบ้านหนูเขาจะเป็นเหมือนกึ่งๆปูนเปลือยค่ะ
อืมอืม
เพราะฉะนั้นพอวิ่งไปวิ่งมาเนี่ยแรกๆก็จะมีเป็นแผลนิดหน่อยซึ่งมันจะเกิดอาการการถลอกทั่วไปค่ะเพราะมันเป็นเหมือนเนื้อ
อืมอืม
แล้วพอสักพัก ก็จะเริ่มด้านเป็นแบบเหมือนอุ้งเท้าเลยค่ะแทนอุ้งเท้าขึ้นมาทั้งที่เขาไม่มีอุ้งเท้าค่ะค่ะ
เอากลายเป็นดีไปที่เอามาได้เลี้ยงได้วิ่งได้เดินมันก็เหมือนเป็นกายภาพบำบัดแล้วก็เนี่ยได้สร้างอ่าหนังด้านๆตรงนี้ให้กลายเป็นอุ้งเท้าขึ้นมา
ใช่ให้กลายเป็นอุ้งเท้าเขาขึ้นมา
ท้อไหมอะถึงตอนนี้แล้วแบบว่าแบบ ยังมีอะไรที่แบบว่าโอ้โหเหนื่อยอีกสำหรับการเลี้ยง
ถึงตอนถึงตอนนี้ก็เริ่มเริ่มโอเคนะคะพี่เอ็ม
ไม่มีอะไรที่แบบ
หลายๆคนเริ่มแบบ เวลาพามายาไปไหนอะหลายๆคนเริ่มชมว่าเฮ้ยเก่งมายาเก่งนะ
อืม
น้องเก่งนะมามาขนาดนี้มาอะไรอย่างเงี้ยสู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มันเปลี่ยนจากเมื่อก่อนเยอะที่พอพาไปไหนมายาจะเหมือนตัวประหลาดในแบบ ในจุดๆนั้นแบบเฮ้ยตัวอื่นเขามากันสวยนะสวยสวยแล้วไอ้นี่อะไรเดินก็ไม่ได้เป็นหมาพิการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมเดี๋ยวก่อนมีเพจอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ปะ
อ๋อมีเพจอยู่ค่ะ
เพจอะไรนะครับของมายา
อ่าเพจชื่อมายาไซบีเรียนค่ะ
มายาไซบีเรียนก็จะเข้าไปดูกันได้นะครับก็ได้ติดตามน้องมายาได้ด้วยว่าทำอะไรกันบ้างนะครับโอ้ย มายา
กระดานข่าววันนี้
ฉันเฝ้ารอทุกวัน รอที่จะได้เดินไปด้วยกัน รอที่ฉันได้เจอหน้าเธอ
คนนั้นทำไมมาเดิน
ช่วงต่อไปไปฟังเรื่องราวความประทับใจระหว่างน้องกิจกับมายากันต่อเลย
ก่อนที่เราจะไปหาซื้อหมาตามหมาทั่วไปอย่างเงี้ยซึ่ง ใครเขาก็สามารถไปซื้อน้องเขาได้โอกาสเนี่ยมันมีเยอะกว่าที่เขาจะได้บ้านดีๆและได้ความรักที่ดีๆค่ะเราลองหันดูหันมาดูแบบน้องหมาจรหมาพิการซึ่งบางทีเขาอาจจะต้องการโอกาสอะค่ะพี่แล้วพอถ้าเขาได้ความรักจากเราเนี่ย เราจะกลายเป็นเหมือนโลกใบเดียวของเขาเลยค่ะพี่เอ็ม
มา มา มาจอ
Good life with the good vibes. Brethren is your brethren, sister is your sister. Everyone want to make it, but if I want piece of bread, yo make we break it. Good life.
ครับก็อันนี้นะครับผมแบบส่วนตัวมากเลยนะครับเพิ่งเคยเห็นที่นอนที่มันที่นอนหมาที่มันใหญ่ๆขนาดนี้นะครับแล้วก็ รู้สึกมันเป็นของคนเหมือนของคนเลยอะครับน้องกิต แล้วเดี๋ยวก่อนให้พูดถึงเรื่องที่นอนอันนี้ก่อนนี่ของ
ของ
มายา
ของมายาค่ะ
ของมายาเลย
ของมายาเลยค่ะ
นะครับแล้วก็มันเป็นของอะไรอะยี่ห้ออะไรเนี่ยทำไมมัน
มันเป็นของแบรนด์หมาดำค่ะ
หมาดำ
ค่ะปกติแบรนด์นี้เขาทำแบรนด์ให้กับเมืองนอกมาเยอรมันมาสิบกว่าปีแล้วค่ะแล้วเขาเพิ่งลองมาเล่นตลาดในไทยลองมาขายดู แล้วเขาอยากว่าที่เขาเอามาให้มายาตอนแรกเลยค่ะเขาเห็นว่ามายานอนที่นอนแล้วแบบ มันจะมีเลอะเวลาเขาถ่ายอะไรเงี้ยบ่อยค่ะมายามันซนไปเล่นดินเล่นอะไรมาเงี้ยเขาก็เลยว่าเอ้ยเอาตัวนี้ไปลองไหมคือมันมันกันน้ำกันแบคทีเรียสมมติมันเลอะอะไรปุ๊บฉีดน้ำลงไปแล้วผ้าเช็ดมันก็ออกแล้วอะค่ะ
อ๋อโอ้โหแบบ แล้วไซส์มันใหญ่มากเลยมีใหญ่กว่านี้อีกไหม
มีมีใหญ่กว่านี้อีกค่ะ
อืมแล้วถ้าคนเขาสนใจอยากจะได้ทำไงได้บ้างอะ
ถ้าคนสนใจติดต่อมาที่กิจก็ได้ค่ะที่เพจมายาเลยอะค่ะ
ติดต่อกิจมาได้ไหม อ๋อก็คือขายให้อยู่ด้วย
ใช่ค่ะเป็นตัวแทนจำหน่ายให้คุณ
มายานอนสบายมากเลยจริงๆแล้วแบบว่า น่าจะเป็นของคนได้เลยนะเนี่ยน้องกิตคุยกันมาขนาดเนี้ยพี่ก็เลี้ยงหมาพิการเหมือนกันแล้วก็อยากจะรณรงค์ให้หลายๆคนที่จะเลี้ยงสุนัขนะครับแบบว่า แบบคนที่กำลังจะตัดสินใจเลี้ยงหมาพิการด้วยอะไรอย่างเงี้ยว่าว่าว่ามันมีข้อดียังไงแล้วก็มันคู่ควรกับการยังไงกับการได้บ้านอะไรเงี้ยน้องกิตอยากจะมีอะไรฝากคนที่กำลังจะเลี้ยงหมาพิการไหม
อืม คือ คือทำเหมือนอย่างกิจก็ได้ค่ะอย่างกิจคือก่อนที่เราจะไปหาซื้อหมาตามหมาทั่วไปอย่างเงี้ยซึ่ง ใครเขาก็สามารถไปซื้อน้องเขาได้โอกาสเนี่ยมันมีเยอะกว่าที่เขาจะได้บ้านดีๆและได้ความรักที่ดีๆค่ะเราลองหันดูหันมาดูแบบน้องหมาจรหมาพิการซึ่ง
อืม
บางทีเขาอาจจะต้องการโอกาสอะค่ะพี่แล้วพอถ้าเขาได้ความรักจากเราเนี่ย เราจะกลายเป็นเหมือนโลกใบเดียวของเขาเลยค่ะพี่เอ็ม
อืมใช่เข้าใจนะครับแล้วก็เนี่ยอย่างเรื่องฟาร์มนะครับผมก็อยากจะเสริมเพิ่มเติมหน่อยนะครับจริงๆแล้วอย่างที่กิจเคยบอกว่าเออการ inbreed เนี่ยมันก็อาจจะทำให้ลักษณะหรือมันสวยขึ้น
ใช่ค่ะบางคนก็บอกมันจะสวยขึ้น
มัน อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเรื่องผลเสียเนี่ยมันก็มีตามมาเหมือนกันนะครับในเรื่องของเอ่อเขาเรียก ร่างกาย
ร่างกายผิดพลาดทางพันธุกรรมอะไรพวกเนี้ย
สุขภาพ อ่าพันธุกรรมมันผิดแล้วอย่างเงี้ยฮะมันก็อาจจะแบบร่างกายไม่ค่อยสมบูรณ์หรือบางทีการรับฟัง คำสั่งหรืออะไรมันอาจจะยากขึ้นหรือพิกลพิการโชคดีที่ฟาร์มนี้เขายังหาบ้านให้เจ้ามายานะเนี่ย
ใช่
เพราะว่ามันก็จะมีอีกหลายที่ที่แบบเราเคยเจอที่เขาแชร์คือเอาไปทิ้งเลยอ่ะ
ปล่อยทิ้งบางที่ขังกรง
ใช่ผมพี่เคยไปในที่ที่หนึ่งอ่ะเป็นเหมือนแบบที่เขาแบบเป็นศูนย์พักพิงหมาเนี่ยเขาเคยเอาพุดเดิ้ลทั้งคอกมาทิ้งเลย
อืม
ก็คือเป็นพ่อแม่พันธุ์หรืออะไรเงี้ยที่แบบเขาก็ไม่ได้หาบ้านต่ออะไรครับอย่างเงี้ยก็คือแบบ
คือปล่อยทิ้งไปเลย
ใช่เพราะฉะนั้นในการจะซื้อหมาเลี้ยงอะไรเนี่ยก็ก็อย่าไปสนับสนุนฟาร์มที่เป็นแบบเหมือนเหมือนฟาร์มนรกหรือฟาร์มที่แบบ
ควรดูดีๆหน่อยค่ะที่เขาใส่ใจใส่หมาจริงๆอะไรเงี้ย
นะ ใช่ดูที่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เขาดีๆหน่อย ก็ มาถึงตอนนี้นะครับก็อยากจะ ชื่นชมน้องกิตมากๆเลยนะครับที่แบบว่าตั้งใจ ด้วยความพร้อมทั้งกายและใจเลยที่แบบทุ่มเทให้กับมายานะครับจนแบบว่าสวยขนาดนี้ได้ก็ มีอะไรแบบว่าประทับใจเขาอีกไหมล่ะ
มันจะมีช่วงที่แบบที่หนูบอกว่าคนบางคนมองมายาแย่มากค่ะพี่เอ็มมีร้องไห้นะแต่แบบอีนี่เข้ามาเลยแบบสายโซกแบบอือหือ
เหรอ โอ้ยเรื่องนี้มีด้วยเกิดขึ้นใช่ไหม
มีมีค่ะเพราะมันจะเป็นช่วงที่แย่ๆมันมีเยอะเยอะมากพี่เอ็มจนช่วงเนี้ย คนเริ่มรู้จักมายาเยอะขึ้นคนก็มาคอยให้กำลังใจให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเวลาไปไหนเนี่ยคนก็เริ่มแบบเริ่มมองเขาดีขึ้นเริ่มเห็นว่าเฮ้ยหมาพิการมันไม่จำเป็นต้องอยู่แต่บ้านนะเราพาเขาออกมาเที่ยวมาอะไรเงี้ยได้ค่ะ
อืมนี่ครับก็นะครับรณรงค์กันนะครับยังไงก็ให้พื้นที่กับหมาพิการกันหน่อยนะครับ ไงก็เขาก็มีความน่ารักเหมือนกันพอเราเลี้ยงได้ใจขนาดนี้แล้วก็เดี๋ยวเราจะเห็นเองว่าความน่ารักเขาออกมายังไงเนาะก็รบกวนเวลาของน้องกิตแล้วก็มายามาเยอะแล้ว นะครับวันนี้ก็ต้องเดี๋ยวก็หมดนี่ท้ายรายการแล้วหมดเวลานะครับไงคงต้องขอลาไปก่อนสำหรับเทปนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณน้องกิตกับมายาไว้อีกทีนึงแล้วก็ฝากเพจของมายาไว้ให้ติดตามกันด้วยนะครับเพจอะไรนะ
ค่ะ เพจมายาไซบีเรียนค่ะ
มายาไซบีเรียนปึ๊บนะก็ผมฝากอันนี้เลยแล้วกันเบาะนี้ผมชอบมากจริงๆอยากได้กลับบ้านมากๆเลยครับนั่งสบาย อันนี้คือเข้าใครสนใจก็ติดต่อมาที่เพจของมายา
ที่เพจมายาได้ค่ะ
ได้เหมือนกันนะครับก็นะครับผมว่าเจ๋งมากๆนะครับสำหรับติดชมรายการนะครับหมากาพย์หมาจรนะครับก็เข้ามาที่นี่ได้เลยนะครับเพจหมากาพย์หมาจรข้างล่างนี่นะครับ แล้วก็คนที่จะเลี้ยงหมาแมวสักตัวนะครับอย่าเพิ่งไปซื้อเลี้ยงนะครับ มายาก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันนะครับลองเข้าไปดูที่เขาหาบ้านก่อนนะครับไม่ว่าเป็นหมาจรแมวจรนะครับหรือหมาที่ถูกทิ้งนี่เยอะมากเลยนะครับเข้ามาที่นี่ได้เลยน้องรอรักนี่ครับก็มีอีกเยอะแยะมากมายหลายเคสเลยนะครับแล้วก็วันนี้พี่มาไม่ใช่มีแค่กู๊ดไลท์นะครับ ที่เอารถเข็นมาให้เดี๋ยวเรายังมี ผลิตภัณฑ์ของ goh-m Family อีกนี่นะครับ อย่าลืมนะครับ goh-m Family นะครับผมยังมีผลิตภัณฑ์มีกระเป๋าที่ทำออกมารุ่นพิงกี้นี่ก็จะทำไปช่วยหมาด้วยเหมือนกันนะครับอันนี้ผมมอบให้น้องกีด
ขอบคุณค่ะ
อ่าแล้วก็มีอีกอันนึงครับสปอนเซอร์ใจดีของเราอีกคนหนึ่งก็คือนี่ครับเพชโตโทมาดาจินะครับ เวลาที่พี่จะแบบว่าไปทำความเหมือนทำความคุ้นเคยหรือว่าอยากซี้กับหมาแมวตัวไหน
ขนม
เอาขนมไปล่อแล้วอาหารอันนี้มันกลิ่นแรงจริงนะครับกลิ่นหอมมากๆนะครับชวนรับประทานก็มอบให้น้องกีดอัน
ขอบค่ะ
ครับ นะครับ ขอขอบคุณไว้ตรงนี้เลยนะครับ ครับก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีไว้เรื่องนี้เลยนะครับ Good Life นะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สอง สอง เก้า แปด เจ็ด แปด ห้า ห้า นะครับ ก็ให้อภัยผมด้วยนะครับ ที่ต้องดูเบอร์โทรศัพท์แล้วบอกไปแต่ตอนนี้นะครับ ยังจำไม่ค่อยได้ แต่ก็ใครอยากจะได้รถสุนัขพิการนะครับ ก็ใช้ได้ทั้งหมาและแมวพิการนะครับ สนใจก็เข้าไปเลยนะครับ โทรไปเลย ศูนย์ เก้า สอง สอง เก้า แปด เจ็ด แปด ห้า ห้า ศูนย์ เก้า สอง สอง เก้า แปด เจ็ด แปด ห้า ห้า นะครับ น้องกิจจำได้ยัง <laughs> พี่จำได้แล้วเนี่ยนะครับ ก็ฝากกันไว้ตรงนี้ด้วยนะครับ มีอะไรอยากฝากกับคนที่กำลังจะทิ้งหมาบ้างไหม
อืม ถ้าจะทิ้งหมาครับ ถ้าไม่พร้อมจริงๆ คุณไม่ควรเลี้ยงตั้งแต่แรกแล้วค่ะ ถ้าคุณจะเอาไปทิ้งเนี่ย คุณลองคิดเหมือนตัวคุณเองโดนเอาไปปล่อยอ่ะ คุณคุณลองคิดถึงจิตใจเขาจิตใจเรา แล้วถ้ามันไม่ไหวจริงๆอ่ะ คุณลองปรึกษาครอบครัวทุกอย่างมันมีทางออกค่ะ มากกว่าการเอาไปทิ้งเขา
ก็หาวิธีการแก้ที่มันดีกว่าการไปทิ้งดีกว่าเนาะ
ใช่ค่ะ
ผิดกฎหมายแล้วด้วยนะครับพรบคุ้มครองสัตว์ออกแล้วนะครับ ยังไงก็จะทำร้ายสัตว์หรือจะอะไรอย่างนี้คิดดีๆนะครับ โดนแน่นะครับ ติดคุกโดนปรับด้วยนะครับ วันนี้หมากาพย์หมาจรผมมายาแล้วก็น้องกิตก็ต้องขอลาท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนไปก่อนนะครับ เจอกันสัปดาห์หน้านะครับ ไปดูกันว่าจะมีเรื่องราวของหมาแมวอะไรเกิดขึ้นในรายการเราอีกนะครับ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีมายา สวัสดีไม่ต้องกลับด้วยกันพิงกี้กลับด้วยกันไม่ไปไหน
ฉันเฝ้ารอทุกวัน รอที่จะได้เดินไปด้วยกัน รอที่ฉันได้เจอหน้าเธอ แม้ว่ามันจะเป็นเพียงเสี้ยวนาที แต่มันกลับมีความหมายมาก
วันนี้เจอน้องนางแบบคนหนึ่งนะครับผมยาวเดี๋ยวจะเข้าไปคุยกับน้องกันด้วยดีกว่านะครับ วิ่งหนีไปไหนแล้วนะครับ น้องเขานึกว่าผมเป็นพี่แบงค์นะครับ <laughs> พอผมมาตัวจริงแล้วไม่ใช่พี่น้องก็เลยผิดหวังนะครับ
ไม่ใช่ค่ะ ใช่ไหมที่ร้องกับหญิงลี
ก็ พี่แบงค์ไหนพี่ ครับพี่แบงค์วงแคสนะครับเขานึกว่าผมเป็นพี่แบงค์วงแคสเด็กที่มีความเมตตาอะไรอย่างเงี้ยกับสัตว์เรารู้สึกว่าเขามีความน่ารักดีนะฮะสำหรับเด็กที่ชอบแกล้งสัตว์นะครับ ก็ถ้าเจอ <laughs> ตบทิ่มเลยครับแบบว่าไม่ค่อยชอบเลยครับ